แล้วตอนนี้นะคะเราก็ถ่ายเสร็จแล้วเรียบร้อย <laughs> มาถ่ายตอนถ่ายเสร็จนะคะ อันนี้เป็นแบบว่าเบื้องหลังนะคะ การแบบถ่ายวิดีโอต่างๆนะคะ เนื่องจากไมค์ไม่ได้มีคนถ่ายให้ส่วนตัวนะคะไมค์ก็เลยแบบว่าโอ๊ยหลังจากถ่ายงานเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วก็แบบมาพูดถึงบรรยากาศนะคะ จริงๆแล้ววันนี้นะแบบ ก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คุณคิดนะคะ ในวันที่เราถ่ายกันนั้นฝนตกหนักมากไหมเอ่ย ฝนตกพรึมพรำพรึมพรำนะคะ แต่ว่าเราก็ต้อง fighting นะคะ เดี๋ยวเราไปดู ในคลิปจริงกันดีกว่าเนาะว่าหน้าตาจะเป็นยังไงเนาะจะให้ดูบรรยากาศคร่าวๆนะคะ แบบว่า behind the scene นะคะ ไปกัน ดูคุณลุงนะคะ คุณลุงตากล้อง